วัดเชียงทองสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช มีสิมหรือพระอุโบสถศิลปะแบบหลวงพระบาง ด้วยหลังคาที่แอ่นโค้งและลาดต่ำลงมาซ้อนกันสามชั้น ส่วนกลางของหลังคามีเครื่องยอดสีทองที่ชาวลาวเรียกว่าช่อฟ้า ช่อฟ้านี้มีทั้งสิ้น สิบเจ็ด ช่อ อันเป็นสัญลักษณ์แห่งวัดที่พระมหากษัตริย์ทรงสร้างขึ้น ผนังด้านหลังพระอุโบสถประดับด้วยกระจกสีเป็นรูปต้นไม้ทองขนาดใหญ่ ด้านข้างมีรูปสัตว์ในวรรณคดี เมื่อต้องกับแสงแดดยามเย็น ช่างดูงดงามจับตา ด้านหลังพระอุโบสถยังเป็นที่ตั้งของวิหารน้อยสองหลัง ผนังด้านนอกประดับด้วยกระจกตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แสดงเรื่องราวนิทานพื้นบ้าน